สำหรับลิซ่าแล้วนะคะ แม่จีนนั้นรักมากแล้วก็คิดถึงทุกวันค่ะ ขนาดว่าโซโล่นะคะยังไม่มาค่ะ พวกเขาก็ยังพูดถึงเธอนะคะ จนติด rank ตลอดเลยค่ะ และล่าสุดนะคะก็พาลิซ่าค่ะ ไปยืนสวยๆนะคะ ติด top 10 กลายเป็นศิลปินต่างชาติคนเดียวค่ะ ที่ไปยืนเก๋ๆนะคะ ในการจัดอันดับ rank การเช็คอินนะคะใน Super Talk บนเว่ยป๋อค่ะ เอาซิเอาซิขนาดว่าโซโล่นะยังไม่มาเลยนะคะ พูดเขาค่ะก็ยังพูดถึงเธอนะคะ จนติด rank ขนาดนี้ค่ะ แถมในเต่ายินนะคะ หรือว่า TikTok จีนเนี่ยลิซ่าโซโล่จะมาในเดือน 7 ก็ติดเทรนด์มา 3 วันติดต่อกันอีกด้วยนะคะแหมแม่แม่ฝั่งจีนเนี่ยเขาตั้งตารอลิซ่าอย่างจริงจังนะกับการโซโล่ในครั้งนี้มากๆเลยค่ะ ก็ขอให้มาเดือน 7 จริงๆเถอะเนาะก็อยากจะหวีดกับเขาแบบเต็มที่แล้วนะคะ ส่วนฟากฝั่งเกาหลีในเดือนนี้นะคะสำหรับ Girl Group Member Brand Reputation Ranking นะคะก็ออกมาแล้วค่ะ ก็ที่ไม่แผ่วเลยในเกาหลีนะ คงจะต้องยกให้กับสาวเจนนี่แล้วก็โรเซ่ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะทั้งสองคนค่ะ ติดอยู่ใน top 10 นะคะ โดยเจนนี่ค่ะอยู่ในอันดับที่ 2 นะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะอยู่ในอันดับที่ 10 ค่ะ ส่วนพี่ซูนะถอยไปอยู่ในอันดับที่ 19 นะคะ และก็ลิซ่าในเกานะ ก็ rank อยู่ที่อันดับที่ 28 ค่ะ ก็โอโอนะคะสำหรับลิซ่าเนาะไม่เป็นไรนะคะ แม้ในเกานะจะไกลไปสักหน่อยนะคะ แต่ว่าในจีนนั้นยังคงยืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เชื่อว่าแม่ๆก็กำลังรอรับนะคะ การโซโล่ของเธออยู่ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะยอด donate นะคะโซโล่ของลิซ่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็ยอดปาไปถึง 25 ล้านบาทกันแล้วนะ แอดก็มาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวให้ดูแล้วกันค่ะ ที่เขามีการจัดอันดับนะคะ ทั้งในจีนและก็ในเกาหลีค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า